ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่านทุกคนเด้อครับ มาเปิดคลิปอยู่ <laughs> วัดคลองสิบเอ็ดนะครับ วัดป่าพี่น้องวัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับ อืมมาทำบุญครับ วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับ พี่น้อง ครับมาเบิ่งบรรยากาศครับ วันหยุดครับ พา ญาติพี่น้องพาครอบครัว ครับมาทำบุญกันครับ คนก็ เยอะครับ คนเยอะครับ คนหลายคนหลายพี่น้องเอ้ย ครับ นี่ครับมากราบ ไหว้พระนี่ครับศาลากลางน้ำครับ อยู่นี่ครับ อืม ทางนี้ก็กราบไหว้ ปู่ย่านะครับ คนจะหลายเป็นพิเศษครับเพราะวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ดูคนครับ มาขอพรกันนะครับกราบไหว้ปู่ย่า นะครับ บางคนที่มาขอไว้แล้วก็มาแก้บนกันนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอโชคขอลาภนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ นะครับ ร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะครับ ครับ ไหน ไหนมาตายดูสิ ครับ สวัสดีครับ ครับนี่ครับ คนมาเยอะนะครับ คนมาเยอะมากราบไหว้ขอพรเยอะครับ วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับ มาขอพรปู่ย่านะครับ อืม มาขอพรนะครับ รูปคงรูปคล้องดัง จะมีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งมืออื่นนี่ครับคักคัก <laughs> อ่าครับ ดังแป่งแป่งโชคดีสุผู้สุคนเด้อครับ อืมครับ สงบเงียบนะครับ เขาวัดเขาว่าแล้วมีความสุขพี่น้อง จิตใจเป็นสุขนะครับ คนมากราบไหว้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อืม
ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
เนี่ยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาขอโชคลาภนะครับ ขอพรปู่ย่านะครับ อืมวันหยุดคนมาเยอะพี่น้อง โอเคครับ